ครับ เป็นมื้อที่สองเนาะพี่น้องที่อากาศหนาวๆมื้อนี้รายงานยังสายตรงเนาะอากาศหนาวแฮงมื้อนี้เนาะปากแตกเบิดเลยแขนขาแตกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยบางทีใส่เสื้อแขนยาวทุกคนนะกลางคืนก็ใส่เสื้อแขนยาวใส่วอร์มใส่หยังหนาวเย็นฮอดกระดูกเลยช่วงนี้เนาะเบิ่งแล้วแหละเบิ่ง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 เสื้อใส่เสื้อแขนยาวทุกคนเนาะข้างหลังนี่ผิงไฟเดี๋ยวพาไปผิงไฟอยู่ข้างหลังบ้านเนาะโอเคพี่น้องโอเคหนาวบ่ไปไปเบิ่งนำกันเย็นบ่แม่นหนาวมันเย็นมันเย็นจี๊ดจี๊ดจี๊ดเข้าไปทางในเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าหลังบ้านอีพ่อเราดังไฟไว้เนาะลูกหลานเราไปนั่งไปเบิ่งนำกันเบิ่งนำกันหลังบ้านผิงไฟโอ้หมายังใส่เสื้อผิงไฟผิงไฟหนาวบ่เก่งฮะหนาววะฮะหนาววะมึงเป็นหยังคือไห้
เบิ่ง
ฮะทำไมนักเก่งให้ บ่ยิงฮะทำไมนักเก่งให้
คันได้เจ็ดเดือนคืออันน้องอูอีอ้วนนั่นแฮงสิคะไนนี่จันเป็นเอานี่
ฮะทำไมนักเก่งฮ้องไห้
หน้าดำตาแดงเลย
ไม่รู้ หนาวไหมอุ่นไหมผิงไฟผิงไฟพอเราผิงไฟเนาะเราหนาวดังไฟไว้
ไปไหนหนู
หมาก็อยากอุ่นนะ
อย่าเด้อมึงอย่าเด้อตีหัวมึงเด้อ
อื
ว้าย
มอย่าอย่าหยัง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 
ก็ใส่เสื้อสีดำน้องใส่เสื้อสีดำ
หนาว มันปักขี้ไห้อันนั้นเนาะอันนั้นก็ไห้ <laughs> มันเป็นหยังคือไห้
พลุนี้จากมันไปอยู่นั่นหน่อยไปลูก
นั่น เบะบ่สมเป็นผู้ชายจังดีเลยว่ะมึงคิดเบิ่งหลานยังบ่ไห้ร้องไห้ดิร้องไห้เร็ว
เป็นอย่างนี้
น่ะหลานยังบ่ไห้โอ้มึงอีพอระดังไฟ
Yeah, yeah.
อุ่นๆพี่น้องเอ้ยอุ่นๆอากาศหนาวๆแบบนี้ต้องนั่งผิงไฟแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อะไรอะไร
ไปอาบน้ำไปซะอันไห้นั่นนี่
อย่าหยอกมันลูกบุญมันเอ้ยอยู่ดีๆ
ไป
มากัดบนลูกยังขาย
น่ะน่ะน่ะ
นี่คือเบะเป็นแท้ใหญ่แล้วสิพอสิบปีแล้ว
น่ะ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 เบิ่
แปดไปยี่
ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สิพอสิบปีแล้วยังไห้อากาศอยู่โอ้ยเนาะเบิ่งหลานยังบ่ไห้บอกดินะหญิงหญิงน้าเก่งเป็นอะไร
เบิ่ง
ขี้ไห้โอ้ยเนาะบอกเลยนะเก่งเป็นอะไรทำไมร้องไห้
อันนี้ไปซื้อมาก่อน
หืม
ไปซื้อกินปะอันนี้จากมันปะดำ
ไปขี้ไห้ผิงไฟเด้อพี่น้องเด้ออีพอเราผิงไฟคิดหมาก็อยากผิงไฟเด้อเบิ่งแล้วนอนก็ตอบหน่อยละ
มันแล่นน้ำกรดได้หมาตัวนี้
นอนก็ตอบหน่อยเบิ่งดิ
มาเลยมาเลยมาเลยเบิ่ง
นี่เนาะ
เบิ่ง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 
ตามพิธีบ้านเฮาเนาะพี่น้องเดี๋ยวออกไปหน้าบ้านก็เรามาแล้วกล่าวเบี้ยผักเบี้ยดอกไม้ไว้เต็มเลยเนาะแล้วก็บอกที่ให้น้องชายเขาเองเนาะที่ให้ไว้แต่โอเคพี่น้องไปเบิ่งหน้าบ้านนำกันเอานี่น้องพี่น้อง <laughs> เปิดร้านแล้วเลยพี่น้องเอ้ยหาแต่ลูกค้าเข้ามาเบิ่งบรรยากาศในร้านหลายโต๊ะอยู่พี่น้องเอ้ยรองรับปีใหม่เต็มที่เต็มระบบเนาะตามลูกค้าที่เข้ามาแล้วก็มีบอนนั่งเล่นนั่งชิลๆเนาะชิงช้ามีชิงช้ามีเครื่องเล่นให้เด็กน้อยนำอ่างล้างมือพี่น้องอ่างล้างมือประดับประดาด้วยดอกไม้ดอกจอกเนาะมีให้เด็กน้อยนั่งเล่นนำเพื่อเพิ่นเอาลูกเต้ามาจะมีชิงช้าชิงช้าเด็กน้อยเล่นเนาะอันนี้เขาจะปลูกดอกไม้ใส่ต้นไม้ใส่ประดับหน้าบ้านหน้าร้านนะฮะเนาะร้านบ้านๆพี่น้องเอ้ยแต่อิ่มด้วยความสุขความสบายความอิ่มใจ นี่แหละพี่น้องเอ้ย มีต้นหมอกต้นไม้ตามนี่พี่น้องวิวธรรมชาติ อากาศเย็นๆหน้าบ้านแบบเขาเจ้านั่งเล่นบุหรี่มีดูดบุหรี่เนาะ อันนี้ก็ บ่อนนั่งเล่นนั่งหยังพี่น้องเอ้ย คนที่เขามาเนาะ ทางนี้เป็นร้านไวน์ขายไวน์ขายหยัง หน้าร้านก็มีต้นไม้ต้นหยังเพิ่นปลูกไว้ทางเข้าบ้านหน้าร้านเนาะ อันนี้ก็สูงนิดนึง อันนี้ก็เป็นทาง หน้าร้านเนาะ ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาก็สิผ่านมาทางนั้นนะพี่น้อง ต้นทางไปอุบลเนาะ ทางเข้าโคราช ทางนี้ลงระยองพัทยา นี่รถ มีรถขึ้นรถลงพี่น้องนี่ก็ป้ายเข้าร้าน ป้ายร้านเนาะ ผ่อนแสงหน่อยนึงเนาะ แบบนี้พี่น้องเอ้ย ดูบรรยากาศยามมื้อเช้า เย็นๆแน่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย วิถีบ้านเฮาอยู่แบบบ้านๆอยู่แบบกันเองแบบบ่กดดันอิหยังมากมาย บ่ซีเรียสลูกค้าก็มีตลอด ขายแต่ละมื้อก็บ่ขายว่ามื้อละหมื่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮาก็บ่ได้หยังดอกมื้อละหมื่นให้เอื้อยเบิด บ่ซอยเอื้อยเนาะปีใหม่เฮาก็มีรายได้เพราะเฮาเฮ็ด ของขายนำเนาะพี่น้องเนาะ ของขายเองนำ ผสมในร้านเพราะว่าลูกค้าเพิ่นแบบ นักท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง นักท่องเที่ยว เพิ่นก็เข้ามาเอ่อ มาแวะมากินแต่ละโต๊ะก็เป็นพันเป็นพันเนาะพี่น้องเนาะ สิบโต๊ะก็หมื่นหนึ่งแหละ คราวเดียวมีไวน์อีก ไวน์ก็ขาย ขวดละ บ่แพงเนาะพี่น้องเนาะแตะต้องได้ อันนี้ก็ ในครัวเนาะในครัวก็บ้านๆเฮา เฮ็ดแบบบ้านๆในครัวก็จะเฮ็ดแนวกินแนวอยากต้มกาแฟ ตอนเย็นเอ้ยตอนเช้าๆเนาะ จิบกาแฟร้อนนั่งชิลๆนะเจนุ่ยกับเจก้อยเนาะ
แต่ไทยงามๆในไทยกูเรื่องแบบเป็นสึก
เจก้อยก็บ่แต่งตอกแต่งโตคือผีนี่ เบิ่งที่ผู้
มีแล้วมึงนั่นแหละ ตีมัน
บ่ไปหาแต่งตอกแต่งโตอาบน้ำอาบไงเอางามคนกับผู้งามอยู่
มีครัวผู้เดียวเป็นหยัง
เนาะ ครัวแบบบ้านๆเฮาแนวกินนี่ รับประกันความอร่อย ต้องมาแวะมาซิมเบิ่งเด้อ มีคนขึ้นคนลงหลายพี่น้อง บรรยากาศมันเย็นคนนักท่องเที่ยวกำลังสิมาหลายคน เย็นหลายเนาะ รถใหญ่ก็หลาย เขาเจ้าขนสิ่งขนของมาเนาะ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อฝากด้วยเด้อ